สวัสดีครับมือนี่ ก้องวายุโตเกียวมิวสิกนะครับผมมาถ่ายซิงค์เพลงใหม่นะครับผม อยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับผมฝากพี่น้องติดตามในเด้อพี่น้องเด้อมาสิพามาเบิ่ง ทีมงานตากล้องนะครับผม มีแต่ผู้รอๆหนาทางดังคม นะครับผม ใช่อันว่าจะใส่ด้วยนี่ครับ
อ่า
มาจากทีมทีมงานอะไรนะนี่
ทีมงาน ทีมทีมงานอันเดอร์โจครับ
ฮะ
ทีมงานแม่กลองครับ
ทีมเอ้าคือบอกว่าตรงกัน ว่าอย่างนั้นกันเหรอนี่
หลายอัน ทีมงานแม่กลองครับ
อ่ะ ทีมงานแม่กองนะครับผมฝากไปนะครับผมทีมถ่ายงานแม่กองนะครับผมคือฝีมือดีมากนะครับผม
ขอบคุณครับ
งาน ติดต่องานได้นะครับผมจากผู้จัดการ
อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผ่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือ
อ๋อผ่านไปเนี่ยนี่
ติดต่อผู้กำกับได้เลยครับ
อ๋อ
เสื้อสีขาวๆนะ
เป็นนักบอลแพงหรอกครับ
สามพันตลอดช่วงครับ
โอ้ตลอดช่วงความครับโอ้ยนี่ไปไทยได้นี่สามพัน ขอบคุณครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับผม อยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับ
สวยสวยนั่นละ โอ้โคตรสวยอ่ะ โคตรสวยดีน้องดี ผมเส้นฝูงแมลงปอไว้นะคุณรู้อย่าง มองกล้องได้ได้กับกล้องได้ดี
ดูนะ
สวย แสงสวยป่ะ สวยเนาะ เล่นกับกล้องได้สวย
ไอ้โหเจ้าบ่เคยอ่อย คนหักบ่แม่นลดน้อยบ่สิได้คอยบรรทุกความเจ็บ อดทนจนฮอดมื้อนี้ก็ย้อนว่ามีแต่เจ้าผู้เดียว แต่มื้อนี้อ้ายเปิดทางเดียวขอเป็นเดียวกับหัวใจ
โอเคมองไปตรงอื่นดีนั่นละ
เป็นไงบ้าง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถ่ายซิงค์นะครับผมซิงค์ของเพลง อยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ happy นะครับผมมือนี้ บรรยากาศก็ดี ภาพวิว วิวก็สวยนะครับผม ทีมงานตากล้องก็ happy นะครับวันนี้ ดีมากนะครับวันนี้เย็นสบายไม่ร้อน ปิดกองนะครับผมปิดกองนะครับสวัสดีครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก้องวายุนะครับผมโตเกียวมิวสิก เร็วๆนี้แน่นอนครับผม อยากได้ยินคำว่าขอโทษนะครับผม